เมื่อเร็วๆนี้มีผู้บุกรุกเข้าไปในนั้นนะซิแล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่ของยูโรโพที่เป็นผู้เห็นผู้บุกรุกที่ว่าก็ถูกฆ่าตา้าจริงๆอาคารทางทะเลข,ขององค์การตำรวจสากลที่ก่อสร้างขึ้นใ,นใกล้ๆเกาะฮาจิโจแปซิฟิกบูลสถานที่ที่เชื่อมต่อสัญญาณกับศูนย์นั่นและเริ่มเปิดตัวในวันนี้มาถึงที่นี่แล้วจะขอถามได้หรือยัง ว่าทำไมถึงได้ตามมากับพวกเราแบบนี้และในตอนนี้เจ้าพวกนั้นก็กำลังเื้อมือเข้ามาคิดถึงเธอจริงๆเชอรี่คอเอลออกรถเลย<ะ>มาแล้วสนิทของรัมก็คือปินก้านั่นแหละนะเดี๋ยวจะจมมันไปพร้อมกับระบบนั่นเลย จมลองสู่ก้นบึง้งแห่งสีเหล็กต้องชนก็ต้องหยุดบันไ้ให้ได้นี่มันฉันอนะเปลี่ยนไปแล้วแล้วจะนะเชื่อใจฉันเถอะนะยิงเราบ,บอนนะไฮบาร์รรับรองว่าฉันจะต้องไปช่วยเธอให้ได้เดินหน้าสื่จิตคนนั้นเดอมูบี้เราจะอยู่ใต้น้ำทรมินบายบายนะ Edo nga wa, Conan kum.